สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของอาวุธใหม่ที่อเมริกาเนี่ยเตรียมที่จะส่งให้ยูเครนในการที่จะเอาไปต่อสู้กับการบุกครั้งใหม่ของรัสเซียดีกว่านะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี้ยก็มีข่าวมากมายหนาหูกันเป็นอย่างมากว่ารัสเซียนั้นกำลังจะเตรียมการบุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ และช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี้ยก็มีข่าวด้วยว่าทางอเมริกาเองเนี่ยก็เตรียมที่จะส่งอาวุธล้ำยุคนะครับให้กับยูเครนเอาไปจัดการกับรัสเซียเลยนะครับ ซึ่งอาวุธอันนี้เองเนี่ยถือได้ว่าเป็นอาวุธที่ล้ำยุคแล้วก็ล้ำสมัยดีมากๆ คือถ้าเอามาใช้ในสงครามเนี่ยมันก็จะทำให้ฝ่ายยูเครนเนี่ยกุมความได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยนะครับ อาวุธนี้นะครับผมคือ GLSDB เฮ้ย โอ้โห ชื่อยาวจังวะ มันคืออะไรเนี่ย ดูจะแบบไม่เป็นคำศัพท์เลยนะครับ จริงๆ มันเป็นชื่อย่อนะครับผมของอาวุธที่เอามารวมกันนะครับ GLSDB เนี่ยนะครับผมชื่อเต็มๆของมันก็คือ Ground Launched Small Diameter Bomb โดยมันเป็นโปรเจกต์ที่เพิ่งพัฒนามาในปี สองพันสิบเก้า นี้เองนะครับ พัฒนาระหว่างทางซาบแล้วก็ Boeing ซึ่งพวกเขาเนี่ยได้ร่วมมือกันในการพัฒนาจรวดที่มีความแม่นยำสูง ราคาถูก แล้วก็ยิงได้ง่ายออกมานะครับ ปัญหาของการยิงปืนใหญ่ยิงจรวดนะตอนนี้มันคือความแม่นยำ ถ้าแบบว่าเอาจรวดยุคเก่ามาเนี่ยมันยิงไปอ่ะโอกาสพลาดโอกาสแบบเบี้ยวเนี่ยมันสูงนะครับผมต้องเป็นจรวดแบบแพงๆอ่ะแบบแพงมากเลย มันก็แบบไม่คุ้มถูกไหมเอาจรวดแพงมากที่มันแม่นๆเนี่ยไปยิงกับอะไรที่แบบว่ามันราคาถูกอ่ะมันแบบมันไม่คุ้มค่ากัน แต่ไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยไอ้ GLSDB เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกมากๆเลยนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นหรอก แต่ก็ถ้าเทียบกับในราคาพวกจรวดในราคาของอาวุธเนี่ยมันดูถูกขึ้นมาเลยนะครับ โดยมันเป็นการรวมกันของสองอย่างนะครับผมก็คือระเบิด จี บี ยู สามสิบเก้า ซึ่งราคาชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับผมประมาณล้านกว่าบาทก็ สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ ถามว่าแพงไหมเราอาจจะโอ้โหล้านกว่าบาทนี่แพงนะ แต่ราคาระเบิดล้านกว่าบาทเนี่ยจริงๆถือว่าถูกเลยนะครับผมมันเอาเข้ารวมกับมอเตอร์จรวด เอ็ม ยี่สิบหก ซึ่งในแบบฐานทัพอเมริกาในคลังอาวุธเนี่ยก็มีเต็มไปหมดอยู่แล้วนะครับ เอามารวมกันเนี่ยนะครับผมทำให้เกิดการสร้างเป็นไออาวุธชิ้นนี้ขึ้นมาครับ ก็จะเป็นจรวดที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก ขนาดเล็ก แล้วก็ยิงได้อย่างสะดวกสบาย และมีความแม่นยำเนี่ยสูงมากๆ และมีระยะยิงได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลย ความผิดพลาดเนี่ยนะครับผมก็พลาดแค่นิดเดียวเองนะ สมมติยิงไปเนี่ยอาจจะพลาดได้แค่เพียงหนึ่งตารางเมตรเท่านั้นเอง ก็คือโคตรแม่นนะครับ เป็นจรวดที่โคตรแม่น โคตรถูก แล้วก็โคตรง่ายในการยิง มันก็เลยเป็นอาวุธที่อันตรายไง เพราะต่อให้เรามีอาวุธแพงมากเนี่ย มีจำกัดยิงไม่คุ้มถูกไหม อันนี้ยิงไปดิ กูมีเยอะ แล้วก็ถูกด้วย ยิงคุ้ม ยิงแม่น มันสามารถทำลายเป้าหมายที่มีราคาสูงๆได้ ซึ่งเป้าหมายของมันเนี่ยก็คือเอาราคาถูกเนี่ยไปโจมตีของราคาแพงนะครับ แม่นยำไงยิงไปไม่เบี้ยว ยิงไปปุ้ม โดนของราคาแพง เป็นหลักการที่ใช้ได้ยอดเยี่ยม เพราะปกติแล้วเนี่ยเวลา เราจะเอาของราคาถูกมาสู้กับของราคาแพงเนี่ยของราคาถูกมันมักจะยิงไม่แม่นถูกไหมมันก็จะมีพวกจรวดแปลกๆจรวดเก่าๆจรวดลงยุคอะไรแบบเนี้ยเนาะจรวดตกยุคที่เอามาใช้กันแบบยิงไปอ่ะมันก็หวังผลอะไรไม่ค่อยได้แต่อันนี้จะมาเปลี่ยนเกมไปเลยนะครับถือได้ว่าเป็นยุคใหม่ของพวก artillery เป็นยุคใหม่ของแบบปืนใหญ่เป็นยุคใหม่ของแบบจรวดเลยจากแหล่งข่าวเนี่ยนะครับผมได้บอกว่าอเมริกาเนี่ยอาจจะส่งไอ้เจ้า GLSDB เนี่ยให้กับทางยูเครนเนี่ยอาจจะส่งได้เร็วสุดอาจจะนะยังไม่ได้ confirm น่าจะเร็วสุดในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิของปีนี้นะครับแต่ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับผมที่นี้เองเนี่ยนะครับถ้ามีการส่งมอบมาให้แล้วเนี่ยจะช่วยอะไรกับยูเครนได้บ้างระยะตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมถ้าดูจากจุดยิงท่อยิงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ทำให้ยูเครนเนี่ยสามารถปกป้องตัวเองได้ครอบคลุมพื้นที่ของยูเครนได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทำให้การบุกของรัสเซียเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้นมีพื้นที่ที่แบบว่าสามารถบุกได้เนี่ยน้อยลงเพราะว่าอยู่ในระยะโจมตีเนี่ยใกล้ขึ้นเยอะเลยนะครับมีระยะยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแถมยิงได้แม่นและยิงได้ถูกด้วยเราได้เห็นกันไปแล้วว่าการส่งไฮมามามันช่วยยูเครนขนาดไหนถูกไหมแล้วถ้ามีไอ้ GLSDB เข้ามาด้วยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ยูเครนเนี่ยกุมความได้เปรียบสุดๆไปเลยนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอันนี้บอกไว้เลยว่าถือได้ว่าเป็นอาวุธที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหมันดูแบบมันไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อะแต่บอกไว้เลยว่าอาวุธแบบนี้เนี่ยแหละคือของจริงที่ใช้ในสงครามแล้วมันเปลี่ยนสงครามได้จริงๆเพราะว่ามันมีจำนวนเยอะไงมันราคาถูกแล้วมันมีประสิทธิภาพสูงผมก็เลยคิดว่าตรงนี้เออน่าสนใจดีกับการที่จะเอาไอ้เจ้าระบบ GLSDB เนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับผมกับอาวุธจรวดยุคใหม่ที่ถือได้ว่าถูกดีแม่นท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ